นี่ไรมา เรายังมีเวลา ไปอธิบายให้คุณปู่ฟังว่าบอกเขาว่าที่ชิวานีโดนไฟไหม้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีลองดูนะ เราอยากให้เกิดการมั่นขึ้นมันเป็นรางร้าย
แล้วทำไปเพื่ออะไรล่ะแจส อย่างมากก็แค่เลื่อนการมั่นออกไปก็แค่นั้นเอง
หืม ฉันเนี่ยอยากให้มันตายไปในกองไฟจริงๆจะได้ไม่เป็นปัญหา
ใจเย็นนะ ตอนนี้ก็แค่งานมั่น เหลืออีกตั้งสิบวัน ใจเย็นๆ
แล้วเออ การแต่งงานจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นสิบวันอาบีมันยูมันจะอยู่เหนือเรานะ
แจสฟังฉันก่อนสิ
พี่มาฮิ เออ ผมมีอะไรอยากจะถามสักหน่อย
อะไร ถามมาสิ
คนที่ไปช่วยชิวานีเนี่ยเป็นใครกัน
เขาชื่อรากู เขาเป็นคนใช้ของบ้านเรา
ผิดแล้ว มาฮิพูดผิดแล้ว รากูไม่ใช่คนใช้ เธอเข้าใจผิด รากูไม่ใช่คนใช้ของเรา ฉันบอกแล้วว่าฉันบอกว่า รากู เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้วก็ทำอะไรในบ้านนี้ได้ทั้งหมด
ครับผมเองก็รู้สึกอย่างนั้น อยู่ดีๆเขาก็กระโดดเข้าไปในกองไฟ
นั่นแหละพอแล้ว เราจะไม่คุยถึงเรื่องนั้นอีกเข้าใจไหม
ครับ
อืม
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 สวยจริงๆเลย
อืม ดูดูสวยมากเลยนะอืม
ขอบคุณค่ะคุณปู่
อืม
ยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วย
สวยมากเลย
สวยจริงๆเลย
เหมาะกันจริงๆเลย
นั่นน่ะสิ ยินดีด้วย
อันนี้รากู ลืมบอกไปเลยว่าให้ไปเอาของเตรียมงานแต่งงานสำหรับวันพรุ่งนี้ด้วย
โอเคผมจะเอารายชื่อของใช้มาด้วยกันแล้วกันตอนกลับ
ไปเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวร้านปิด
โอเคครับ
รีบมาด้วยนะพรุ่งนี้นะ
ได้ครับ
ทุกคนคะอาหารพร้อมแล้วเชิญตามสบายเลยนะคะ เอาแยกย้ายไปหาอะไรกิน
โอ้ยลืมบอกให้รากูกินข้าวก่อนเลยนะ
อืม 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 สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณปู่
สวัสดีหลาน
ฮะ คุณปู่ คุณปู่คะ
<laughs> ที่จริงหลังแต่งงาน ตอนหนูตื่นขึ้น หนูจะไม่ได้เห็นหน้าหล่อๆของปู่ และที่จริงแล้วหนูต้องตื่นขึ้นมาเจอไอ้หน้าลิงอาบีมันอยู่นะ
คุณปู่ คุณปู่คะ
<laughs> ทำไมทำไมเขาหน้าไม่เหมือนลิงเหรอดูนะฟันมันก็เป็นเหมือนลิงด้วยนะ
งั้นเหรอไม่ว่าจะยังไงเขาก็หล่อกว่าคุณปู่ แล้วเขาก็เป็นคู่หมั้นของหนูด้วยนะคะ
อืม อืมใช่แล้ว
คุณปู่คะ คุณปู่เนี่ยมาที่นี่ตั้งแต่เช้าทำไมกันแน่มาว่าอาบีอย่างนั้นเหรอ
อาบีเหรอ <laughs> เออไม่นี่ที่จริงแล้วปู่กลัว เพราะว่าเรื่องเมื่อวาน มันทำให้ปู่นอนไม่หลับเลย ปู่ก็เลย รีบมาที่นี่ มาดูหนูให้สบายใจปู่เป็นห่วงนะ ก็เลยมาดูว่าจะไม่เกิดเรื่อง
คุณปู่
หลานรัก
คุณปู่ทำไมจะต้องห่วงขนาดนั้นด้วยล่ะ คุณปู่กลัวเรื่องเมื่อวานหนูเข้าใจนะคะ แต่จะกลัวไปทุกเรื่องไม่ได้หรอกนะ
พระเจ้าพรากลูกสะใภ้ของปู่ไปแล้ว และตอนนี้ ตอนนี้ เออช่างมันเถอะเออไม่มีอะไร ปู่ปู่จะพยายามกันแล้วกัน จะพยายามกลัวให้น้อยลง โอเคไหม
สัญญานะคะ
อืมสัญญา โอเคเออ เร็วเข้าเตรียมตัวได้แล้วเราจะต้องไปวัดกัน
ค่ะคุณปู่
อืม